เขาก็จะมีคอลเลคชันใหม่ๆ ดีไซน์ใหม่ๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน ก็จะเป็นพวกโฮโลแกรมที่แบบว่าเป็น Double J นะคะ Triple J เลยด้วยซ้ำเพราะว่ามี J 3 ตัว ซึ่ง J 3 ตัวเนี่ยก็คือพูดถึงอดีต ปัจจุบันและอนาคตของ Jaspal ค่ะ
ซึ่งเราก็เป็นแฟนพันธุ์แท้เหมือนกัน
ใช่ เรารู้จักมาตั้งแต่เด็กๆเลย เขาอยู่มา 50 ปี เรา 25 ปีเนาะ
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเลย 26 ก็ได้
อะไร
ครึ่งหนึ่งของชีวิตเลยที่รู้จัก Jaspal มานะคะ
พูดถึงล่าสุดนะเซ็กซี่มากในสระน้ำยังไงฮะ
โตเป็นสาวแล้ว
อุ้ยเพิ่งเป็นสาว
เพิ่งเป็นสาว ก็เลยไม่จริงๆชุดนั้นเป็นชุดที่พี่เขาส่งมาให้
26
เราก็เลยแบบหาโอกาสใส่ให้เขาด้วย ซึ่งวันชุดว่ายน้ำอ่ะเราก็ไม่รู้จะแบบลงให้เขายังไงอะไรมันก็ต้องได้แบบน่ารักกรุบๆประมาณนึง
ก็เลยลงในสระว่ายน้ำ
ค่ะเพราะว่า
สระว่ายน้ำซะดึกเลย
ก็ ตอนกลางวันมันร้อน ตอนดึกๆเผื่อจะเย็นลงมาบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ
แสดงว่าโตเป็นสาวแล้วจะได้เห็นลุคแบบเนี้ยเรื่อยๆ
จริงๆหนูก็แต่งประมาณนี้มาเรื่อยๆอยู่แล้ว
รัว
แค่แบบไม่ ชุดว่ายน้ำมันอาจจะแบบว่า เซ็กซี่ขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
แต่คนก็แซวว่าเหมือนไม่กล้าจริงยังขาวดำอยู่เลยชุดว่ายน้ำ
ชุดเป็นสีดำ
อ๋อ
แล้วคือข้างหลัง background มันค่อนข้างรกอะไรเงี้ยแย่งสีกันก็เลยเอาขาวดำไปเลยจบ
อ๋อ
เราเคยเขินไหมแต่งชุดว่ายน้ำอ่ะ
ๆไม่ค่อยค่ะ ถ้าชุดมันพอดี ถ้าชุดมันเป็นใช่เรา แต่ถ้าชุดมันไม่ใช่เราเวลาใส่ก็จะแบบ เฮ้ยเขิน
อย่างนี้ก่อนลงมีใครดูก่อนไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ต้องดู
ลงเลย
ไม่ค่อยให้ใครดูค่ะ ส่วนใหญ่ ถ้าจะดูก็จะมีแต่แบบพี่เบิ้มกับน้องๆนี่แหละช่วยดูว่าสวยไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็มีคนมาห่วง
แต่ก็มีคอมเมนต์ ที่คอมเมนต์มาว่าถึงเรา
คอมเมนต์เหมือนไม่ห่วงนะ
เออ
คอมเมนต์เหมือนอิจฉา
ก็
เอออยาก
ไม่ก็เหมือนแบบห่วงว่าแบบเนี่ยเธออวดฉันก็จะอวดบ้างนะให้เธอห่วงฉันบ้าง
เหมือนไม่ห่วงเหมือนอิจฉาว่าแบบได้ซีจะลงบ้าง เพราะเดี๋ยวนี้เขาหุ่นดีแล้ว
เหมือนเขาขิงใส่ว่างั้น
เพราะเขาหุ่นดีกว่า
แสดงว่าเขาท้าทายไว้แล้วเขาอยากจะลงบ้างอย่างนี้
เขาแบบ อะไรนะคะ
เหมือนเขาอะไรท้าทายใช่ไหม
ใช่ใช่จริงๆเขาก็แบบมีรูปของเขาแหละ แต่ยังไม่ลง เพราะตอนนี้หุ่นดีจริงผอมลงเลย แก้มไม่เหลือเลยแล้ว
จริงเหรอคุณดีขนาดไหน
ดีจนพี่ๆต้องแบบ
อ่ะ
ว้าวอ่ะ
เออ
เพราะเราก็ว้าวมาแล้ว
แล้วก็โห แต่เขาเก่งๆเขากินคลีนแบบโหดมากหนูยังไม่ไหวเท่าเขาเลย
ซิกแพคมาแน่น
โอ้โห
เขาจะลงให้เห็นตอนไหนอ่ะพี่โบเขาบอกไหมเขาจะลงตอนไหน
ไม่รู้ค่ะ ไม่รอดูแล้วกันใน Instagram แหละน่าจะได้ชมกัน
เห็นช่วงนี้พากันเข้ายิมบ่อย
อะไรนะคะ
พากันเข้ายิมบ่อย
ฮะ
พากัน
พากันเข้ายิมบ่อย
เขายิมบ่อย ใช่ หนูไปดูเขาออกกำลังกาย
ไม่ถ้าสมมติอเล็กเขาลงมาหุ่นดีขนาดนั้นเธอจะห่วงไหม
เราห่วงไหมอ่ะ
ไม่ห่วงค่ะ มีแฟนหุ่นดีก็ happy
เออ
แบบว่าให้
ทำไมใจดีอย่างเงี้ย
ขิงมันดูเหมือนขิงนะฮะเมื่อกี้
ใช่ทุกคนได้ดูเออค่ะหุ่นดีเหมือนแบบเหมือน
สัมมนาคุณพิเศษ
พยายามทำมาได้เท่านี้แล้วอ่ะอยากให้ทุกคนได้เห็นกันว่าเออมันดีจริงๆนะอะไรเงี้ยรวมร่วมกับผลิตภัณฑ์ที่เขาทำด้วยอะไรเงี้ยมันคือเห็นผลจริงๆอะไรเงี้ยเออ
ใจดีมากไม่ห่วงแฟนด้วยอ่ะให้โชว์ได้
ฮะ ใช่พี่ๆอยากดูปะล่ะ
นี่ไงถึงถามว่าจะลงเมื่อไหร่
พูดดังๆเลยพูดดังๆว่าเร็วๆลงเร็วๆพูดเลย อะไรนะแม่ อยากดูใช่ไหมอะไรนะขอดังๆเออ
อยากดู แต่ว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นเร็วๆนี้คือเราเป็นคนถ่ายหรือว่าไปทริปเดียวกันมา
ใช่ ไม่เดี๋ยวเขาก็มีคนถ่ายค่ะ เพราะว่า
แต่เขาแต่เขามีส่งมาอวดเราบ้างไหม
ดีอ่ะ ไม่ส่งไม่ส่งเพราะว่าเวลาออกกำลังกายเสร็จอะเขาต้องมีเช็คแบบหน้าตรงหน้าข้างอะไรอย่างงี้ด้วยเพราะของเขาแบบค่อนข้าง เครียดกับเรื่องหุ่นมากๆอะไรเงี้ย
อ๋อก็ไปออกกำลังกายเราไปออกกำลังกายด้วยก็จะได้
ก็จะได้เห็นบ้างแหละเออจังหวะยกอะไรเงี้ยบอกโอ้ยนึกว่าภูเขาอะไรเงี้ย
จริงๆมี limit ให้ไหมอ่ะว่าแบบโชว์ได้ประมาณนี้พอนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไม่ค่ะหนูว่าเขาก็รู้แหละว่าควรโชว์ตรงไหนตรงไหนไม่ควรโชว์อะไรเงี้ย
อ๋อ มีส่วนไม่ควรโชว์ด้วยใช่ป่ะ
มันต้องมีแหละมันต้องมีแหละ
อ่าเรียกปีใหม่
ค่ะ
อ่ะพร้อมยังฮะ เคลียร์งานหรือยังที่จะไปปีใหม่กัน เห็นบอกว่าจะไปสองครอบครัว
โอ้ยไปเป็น10คนเลยค่ะ17คนเยอะมาก
กี่คนนะ
17คน
อ๋อทำทริปทัวร์เหรอฮะ
feel ทัวร์เลยแต่ว่าแบบหลายๆครอบครัวไปกันค่ะเพื่อนๆพี่ๆอะไรเงี้ยไปกันหมดเลย
เรา request ไหมว่าต้องไปไหนยังไงหรือว่าใครใครเป็นคน
ใครเป็นคน
plan ทริปนี้
คุณพ่อค่ะคุณพ่อแล้วก็พี่อเล็กช่วยกัน วางแผนวาง plan ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพ่อก็คือจะรู้ฝั่งทางญี่ปุ่นชิซูโอกะอะไรอย่างเงี้ยพ่อจะรู้เรื่องส่วนพี่เล็กก็จะแบบอีกแบบ
อันนี้เป็น
อันนี้เรียกว่าเป็นทริปกระชับ
ทริปปีใหม่หรือว่าทริปอะไร
ก่อนปีใหม่
ก่อนปีใหม่อะค่ะเพราะว่าถ้าไปปีใหม่น่าจะไม่ได้เที่ยวกันน่าจะแย่งกันเที่ยว
เป็นทริปกระชับของครอบครัวหรือเปล่าพี่โบ
ไม่จำเป็นต้องกระชับเลยแม้เพราะว่าเรารักกัน
โอเค
คำก็รักสองคำก็รักคำก็แฟนสองคำก็แฟน
เบื่อยัง
เราข้างรักเหมือนกันเนาะ
พอตัวเลย
ยอมรับเลยใช่ไหมเป็นคนข้างรัก
พอตัวเลย
พอตัวเลย
ปกติเรียกแฟนตัวเองกันว่ายังไงบ้างคะเห็นออกรายการเรียกที่รัก
จะไม่พูดบ่อยหรอก พูดครั้งเดียวพอ
พอหรือยัง
ก็เรียกจริงๆเรียกหลายอย่างมากเรียกพี่เล็ก
หมดแล้ว
พี่รัก
ก่อน
พี่เต้าเรียกหมดเลยแบบแล้วแต่ว่าสถานการณ์นั้นมันเที่ยวยังไง
เอาใหม่ก็ได้อ่ะ
อ่ะ ใครข้างรักกว่ากัน
ใครข้างรักกว่ากันระหว่างอเล็กกับโบ
เราสู้อยู่แล้ว เราเป็นนักสู้ ถ้ามีคนบอกว่าเขาคลั่งรักเราสู้อยู่แล้ว
ไม่แต่ความรู้สึกอะเรารู้สึกว่ามันพอๆกันเลยปะหรือว่า
มันก็พอๆกันแหละค่ะ
เพราะดูเขาก็ดูแบบดูโอเวอร์อยู่เหมือนกันเราก็คือเท่านั้นเลย
มันยังเป็นแบบอยู่ในช่วง
ไม่อะไรดูเหมือนแบบอุ้ย
อยู่ในช่วงรักเอยเตยหอมไง มันยังแบบใหม่ๆกันอยู่ก็ต้องแบบผัดกันคลั่งรักบ้างอะไรอย่างเงี้ย
กำลังจะบอกว่ามันเป็นโปรโมชั่นเหรอพี่โบ
ไม่แน่ไง มันก็ไม่มีใครรู้ไง
แต่ก็ปีแล้วนะ
ไม่รู้ แต่ก็นั่นแหละคลั่งรักทั้งคู่จบ
โอเคค่ะจบ
ๆค่ะ
เหนื่อยแล้วใช่ไหม
เหงื่อ